สวัสดีค่ะ ปางนะคะ นักกายภาพบำบัดจาก ReBRAIN ค่ะ วันนี้เนาะปางจะมาพูดถึงเครื่องมือกายภาพบำบัดที่หลายๆ คนเนี่ยเวลาไปทำกายภาพจะคุ้นเคยกัน แล้วก็จะได้ใช้กันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ทุกๆคลินิกเนี่ยก็จะมีเครื่องมือตัวนี้อยู่ตลอดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องมือที่ชื่อว่าอัลตราซาวด์ค่ะ อันนี้นะคะก็คือเครื่องอัลตราซาวด์เนาะหลาย ๆ ที่ก็อาจจะมีลักษณะหน้าตาที่แตกต่างกันไป แต่โดยหลักการแล้วทุกๆ เครื่องก็จะเหมือนกันนะคะอัลตราซาวด์เราก็จะมีหัวอัลตราซาวด์เนาะกับเจลที่ใช้ร่วมกันอัลตราซาวด์เนี้ยคืออะไร มันก็คือเป็นคลื่นเหนือเสียงนะคะ ที่ให้ความร้อนลึกลงไปในบริเวณกล้ามเนื้อของเรา การที่ให้ความร้อนลึกได้เนี่ยสงสัยไหมคะว่ามันเกิดความร้อนได้ยังไง คลื่นตัวนี้เนาะมันจะส่งผ่านลงไปที่กล้ามเนื้อของเราเนาะแล้วก็ทำให้เกิดโมเลกุลในกล้ามเนื้อเนี่ยมันเกิดการสั่นๆจนเกิดเป็นพลังงานความร้อนขึ้น พอเกิดเป็นความร้อนขึ้นข้างในกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อก็จะมีการคลายตัว เลือดไหลผ่านในบริเวณกล้ามเนื้อที่มันเป็นก้อนๆได้ดีมากขึ้น อาการปวดก็จะลดลงนะคะ อันนี้คือเป็นหลักการของอัลตราซาวด์เนาะแล้วก็เวลาใช้งานอัลตราซาวด์เนี่ยหลายๆคนก็จะเห็นว่ามันต้องมาคู่กับเจลตัวนี้ตลอดเลย เพราะว่าการที่มีเจลอะค่ะมันจะเป็นตัวกลางเพื่อให้คลื่นเนี่ยผ่านลงมาที่ผิวหนังของเราได้นะคะค่ะแล้วก็เครื่องอัลตราซาวด์ตัวนี้นะคะ ปกติก็จะเห็นใหญ่ๆอย่างนี้เนาะแต่ทีนี้มันจะมีอีกแบบหนึ่งคือเป็นขนาดพกพาก็จะเป็นกระเป๋าอันเล็กๆนะคะ นักกายภาพบำบัดเนี่ยสามารถนำไปรักษาผู้ป่วยที่เป็นอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือพกพาได้สะดวก แล้วก็คุณสมบัติของเครื่องก็คือใช้หลักการเดียวกันค่ะ เดี๋ยวต่อมานะปังจะมาโชว์วิธีการรักษาด้วยอัลตราซาวด์กัน เพราะว่าหลาย ๆ คนก็ยังมีคนที่แบบไม่รู้ว่ากายภาพคืออะไร กายภาพทำอะไรบ้าง อันนี้เดี๋ยวปังจะมาโชว์เครื่องมือที่ยอดฮิตที่ทุกคลินิกมีว่าเขาใช้งานกันยังไง แล้วเวลาทำเราจะรู้สึกยังไงกันนะคะ เดี๋ยวไปเชิญชมกันเลยค่ะ ค่ะแล้วต่อมานะคะปังก็จะมาแนะนำวิธีการรักษาด้วยเครื่องอัลตราซาวด์กันเนาะอันนี้คือเครื่องอัลตราซาวด์นะคะ เครื่องมือนี้นะคะนักกายภาพเนี่ยถ้าจะใช้ได้คือเราต้องประเมินคนไข้ก่อนเนาะว่าเป็นบริเวณโครงสร้างไหนลึกหรือตื้นหรือว่าเป็นระยะไหนของโรคแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเซตเครื่องหลักๆที่เราเซตคือความถี่เนาะแล้วก็การปล่อยคลื่นออกเป็น continue หรือเป็น pulse นะคะแล้วก็intensity หรือความเข้มเครื่อง 3 สิ่งนี้คือสิ่งที่เราปรับเป็นหลักนะคะ แล้วทีเนี้ยเราต้องวิเคราะห์ก่อนเนาะ เพราะถ้าเราไม่วิเคราะห์เราจะปรับตรงนี้ได้ไม่ถูกกับคนไข้แล้วอาการคนไข้ก็จะไม่ได้ดีขึ้นอยู่ดีค่ะ ค่ะ อันนี้พี่ตาเนาะก็มีอาการปวดคอบ่าบริเวณนี้เลยใช่ไหมคะ มาเป็นก้อนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า upper trapezius นะคะ เป็นกล้ามเนื้อคอบ่าที่เกาะจากคอเนาะมาหาแขนตรงนี้เลยนะคะ มันจะวางทอดยาว แต่เวลามีจุดกดเจ็บก็จะอยู่ประมาณกลางๆ ประมาณ1/3ของกล้ามเนื้อประมาณตรงนี้เลยใช่ไหมคะพี่ตา โอเค เดี๋ยวพอทีนี้นะปังจะทำอัลตราซาวด์ในบริเวณตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะเราก็ กล้ามเนื้อมัดนี้อยู่ตื้นมากเลย แค่จับไปก็เจอแล้วเนาะเราก็เลยตั้งเครื่องอัลตราซาวด์ให้มันลงไปที่กล้ามเนื้อตัวนี้ได้เต็มๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆวนไปเนี่ยแหละค่ะ คุณสมบัติของเครื่องเนาะตอนวนนะคะพี่ตาก็จะรู้สึกว่าเครื่องมันวนมีหัวอัลตราซาวด์วนอยู่นะ แล้วถ้าวนไปสักพักเนี่ยจะรู้สึกว่ามันอุ่นๆได้เล็กน้อยนะคะ จะไม่ได้รู้สึกร้อน ไม่ได้รู้สึกแสบผิวหรือว่ารู้สึกปวดกระดูกนะจ๊ะ ถ้ารู้สึกแบบไม่สบายหรือว่าเจ็บแป๊บๆแสบผิวสามารถแจ้งปังได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวหลังจากใช้เครื่องมือนะพี่ตาปังก็จะ ยืดกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อตัวนี้มันตึงมาก พอเรายืดกล้ามเนื้อเสร็จเดี๋ยวเราออกกำลังกายปรับท่าทางเนาะเพื่อลดการทำงานของเจ้ามัดนี้กันลง เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะต้องกลับมาทำอัลตราซาวด์เรื่อยๆ แต่ว่าสาเหตุจริงๆก็ยังอยู่เนาะเพราะว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยมันโดนใช้งานตลอด เพราะฉะนั้นเราต้องเน้นการออกกำลังกายและการปรับท่าทางค่ะ โอเคนั่งหลังตรงแล้วก็เงยหน้าขึ้นนิดนึงจ้ะเก็บคางเข้ามานิดนึงเนาะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราบีบสะบักนะ กล้ามเนื้อตัวนี้อยู่บริเวณด้านหลังนะคะ เกาะที่สะบักสองข้างมาที่แกนกลางตรงกระดูกสันหลังนะจ๊ะค้างไว้ค่ะ 1 2 3 4 5 ผ่อนจ้ะ ใช่อ่ะพี่ตาปังขออีก3ทีมาบีบมาก่อนไว้ ผ่อนบ่าลงนิดนึงผ่อนบ่าลงนิดนึงโอเค1 2 3 4ค่ะและคลิปนี้นะคะปังก็ได้แนะนำเครื่องมือทางกายภาพที่ยอดฮิตกันไปแล้วเนาะแต่ว่าการที่เราจะหายจากโรคใดโรคหนึ่ง หรืออาการใดอาการหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้หลายอย่างประกอบกัน ใช้แค่เครื่องมือก็เหมือนเป็นการลดปวดที่ปลายเหตุเนาะจริงๆเราต้องใช้การปรับท่าทางการออกกำลังกาย2สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ทุกคนหายปวดได้อย่างยั่งยืนนะคะ ยังไงฝากติดตามคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ